สวัสดีครับทุกคนครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ร้านหม้อไฟแห่งความสุขของลุงต้อมนะครับ เมื่อวานนี้นะครับผมได้ตอบคอมเมนต์ไปนะครับ เรื่องของเอ่อเขาบอกว่าเขาไม่ผ่านดาวทองนะฮะ คือไม่ผ่านไปทองสามสักทีนะครับ เอ่อมีหนึ่งท่านนะครับ ถามว่าติดเรื่องของคะแนนอาหาร นะครับ สามหมื่น คะแนนเนี่ย นะฮะ เขาบอกว่าติดคะแนนอาหารนี้นะครับ ไม่ผ่านสักที ผมก็ติดเช็คเช่นเดียวกัน <laughs> ผมก็ยังติดอยู่นะคะแนนอาหารเนี่ยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้อาหารอ่ะมันเต็มหมดแล้วทุกคน อาหารของผมอ่ะมันเต็มหมดแล้ว นะครับ ไม่สามารถเปิดเพิ่มได้แล้วนะครับ แต่ผมมีวิธีแก้นะ และในส่วนของคะแนนบริการนะครับ คะแนนบริการนี้ก็เหมือนกันนะครับ มี เอ่อ ในคอมเมนต์บอกว่าคะแนนบริการขาด ห้า คะแนน ไม่รู้ว่าจะไปหาเพิ่มตรงไหนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคะแนนบริการเนี่ยนะฮะ เราจะต้องเพิ่มเติมตรงไหนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ถึง ผมยังทำคะแนนอาหารไม่ครบนะครับ คะแนนอาหารผมเนี่ยเหลือถ้าอัพหมดนะครับ ผมก็ยังไม่พอนะ คือตอนนี้เรื่องของ เอ่อ เครื่องปรุง เครื่องปรุง แล้วก็วัตถุดิบเนี่ย ผมอัพเป็น เอ่อ ขั้นสุดหมดแล้ว นะฮะ ใช้คุกกี้อัพเต็มหมดแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าผม ผม ผมอัพเต็มหมดแล้ว เป็นสีทองหมดแล้ว ที่ใช้คุกกี้ปลาครับ นะฮะ คุกกี้แสนอร่อยอัพ อันนี้ผมอัพเต็มหมดแล้วครับ เหลือน้ำซุปนะครับ เบสน้ำซุปผมยังไม่ได้อัพอยู่ราวๆสัก เอ่อ เจ็ดสิบ อัน นะครับ เจ็ดสิบ อัน อ่า ใช้ปลาประมาณ ยี่สิบ ตัวต่อหนึ่งอันนะครับ ประมาณ ยี่สิบ ตัวต่อหนึ่งอัน คือ เจ็ดสิบ อันเนี่ย มันก็ได้ประมาณสัก เจ็ดร้อย แต้มนะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่ สิบ แต้มเท่านั้น เจ็ดร้อย แต้มกับคะแนนที่ผมมีตอนนี้ขาดอีก ราวๆสัก เจ็ดร้อย แต้มเหรอ บวกไปก็เป็น เก้าพัน กว่า ก็ยังขาดอยู่อีกเยอะพอสมควรนะครับ ใครที่ อ่า ไม่ได้เล่นฟุตบอลโลกนะครับ ฟุตบอลโลกเนี่ยมันจะมีอาหารให้อีกราวๆสัก สี่ห้า อันตอนนั้นน่ะ ผมก็ไม่ได้ซื้อนะ อืม ผมก็ไม่ได้ซื้อ ตอนนั้นผมไม่ได้ซื้อ เพราะว่าผมเห็นว่า มันไม่จำ ไม่ได้จำเป็น แต่ที่ไหนได้กลายเป็นว่ามันจำเป็นครับ เนี่ยฮะ ไอ้ตรงอาหาร ไอ้ตรงที่ฟุตบอลโลกอะนะ แล้วก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนต้องแลกหมดนะครับ เนี่ยต้องแลกให้หมดเลยนะฮะ สุดท้ายมันก็จะเหลือครับ นะฮะ ส่วนรับเหยื่อเนี่ยผมก็รับเต็มทุกวันนะครับ แล้วก็ตกปลากันทุกวัน <laughs> นะฮะ เมื่อวานผมลองตกปลา เอ่อ สองร้อย ตัว นะครับ สองร้อย ตัวใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบสอง นาทีเลยนะ ถือว่าเยอะมากนะครับ ตกปลาเนี่ยถือว่าเยอะจริงๆ แล้วก็กิจกรรมประจำวันที่ทุกคนต้องทำก็คืออันนี้ครับนะฮะ จะเป็นคีบตุ๊กตาหรือว่าจะเป็นเปิด เปิดไพ่ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ แล้วแต่ทุกคนนะ แต่สำหรับผมก็ใช้วิธีการคีบตุ๊กตาเอานะครับ แล้วก็อย่าลืมมารับของด้วยล่ะนะฮะ อ่ะ รับของเคลียร์ของกันให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนอาหารที่ผมเกริ่นไว้นะครับ ว่าใครที่ อ่า คะแนนอาหารเนี่ยไม่เต็มนะครับ แล้วหาไม่ได้ คะแนนอาหาร อยู่นี่ครับ อาหารอยู่ที่ เอ่อ อาหารอยู่ที่ตรงนี้เลยแลกเปลี่ยนครับ นี่ครับ วัตถุดิบลึกลับ นะครับ อันนี้จะเป็นวัตถุดิบลึกลับนะครับ ก็คือสุ่มจะได้รับเมนูอาหาร limited ที่ยังไม่เคยได้รับเลย หนึ่ง เมนู แต่ใช้ สองร้อย เหรียญ coin เลยครับ นะฮะ สองร้อย เหรียญ สองร้อย เหรียญอันนี้นะครับ ผมเรียกว่า สองร้อย เหรียญ coin แล้วกันนะครับ ผมไม่รู้มันชื่อเหรียญอะไรเหมือนกัน สองร้อย เหรียญดาว อ่ะ สองร้อย เหรียญดาว นะฮะ สองร้อย เหรียญดาวอันนี้ นะครับ เพื่อที่จะแลกอาหารได้ หนึ่ง เมนูนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเครื่องแบบลึกลับนะครับ สุ่มได้รับเครื่องแบบพนักงานที่ยังไม่เคยได้รับ อันนี้สำหรับใครที่ อ่า ใครที่ยังไม่ได้ซื้อชุดอะนะ ผมว่าคะแนนอาหาร ไอ้คะแนนบริการเนี่ยสำคัญเลยมันคือการอัพ มันคือการอัพชุดครับ เนี่ยชุดพวกเนี้ย ความจริงอะเราต้องซื้อ แต่มันจะบวก สิบ คะแนน สิบห้า คะแนน ยี่สิบห้า คะแนน อย่างอันเนี้ยผม ผมแลกให้ ผมให้แลกให้น้องไปแล้ว สามสิบ คะแนน นะครับ ผมแลกไปแล้ว แต่อันเนี้ยมันแลกไม่ได้เพราะมันอยู่ในกิจกรรมที่เราต้องเติมเงิน ซึ่งผมยังไม่ได้เติมเงินสักบาทเลยนะ นะฮะ แต่อันนี้แลกไปแล้ว แล้วก็เราแลกอันนี้ได้อีกนะครับ เนี่ย แปดร้อย เพชร นะ แปดร้อย เพชรแลกไปก่อน ถ้าสุ่มอ่ะ มันสุ่มใช้เหรียญ แปดร้อย ดาวนะครับ เราอาจจะสุ่มได้แค่ เอ่อ ชุดธรรมดาอย่างงี้ก็ได้ แค่ได้ สิบ คะแนนอย่างเงี้ย เอาเรา แปดร้อย เพชรเราอ่ะ มา เอ่อ สุ่มตรงนี้เลยดีกว่านะครับ แล้วก็คะแนน แปดร้อย เหรียญดาวเนี่ย ผมบอกว่ายากมากนะครับ แล้วก็อย่าลืมอัพดาวให้กับ อ่า ทุกคนนะ ให้กับพนักงานทุกคน นะฮะ ทุกคนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือว่าอะไรเงี้ย แต่ เอ่อ คนที่คอมเมนต์มาผมคิดว่าเขาน่าจะอัพหมดแล้วล่ะ นะครับ คิดว่าเขาคงจะอัพหมดแล้ว แล้วก็คงจะยังแบบ เหมือนยังไม่ เหมือนยังไม่ มันยังไม่ครบอีกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ คิดว่าอย่างนั้น แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะฮะ ก็เอาเป็นว่านะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย ที่ผมแนะนำได้ก็คือ อันเมื่อกี้แหละครับ นะฮะ อันเมื่อกี้แหละ เข้าไปที่ร้านค้านะครับ แล้วก็เข้าไปที่ของขวัญเปิดร้านนะครับ แล้วเข้าไปที่แลกเปลี่ยน นะครับ พอเข้ามาที่แลกเปลี่ยนแล้วเนี่ย นะฮะ มันจะมีอยู่ มันจะมีปลาเนี่ย คุกกี้แสนอร่อยนะฮะ มันจะมีบันทึกการฝึกอบรมนะครับ อันนี้ก็ เอ่อ สองร้อย แลกเปลี่ยนได้ ยี่สิบ อันนะครับ แลกเปลี่ยนได้ ยี่สิบ อัน แล้วก็จะมีวัตถุดิบนะฮะ ลึกลับ อ่ะ อย่างผมเมื่อกี้เต็มใช่ไหม ผมจะแลกมาให้ดูอันหนึ่ง เนี่ย เห็นไหม เราก็จะได้ นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของ อ่า อาหารที่เราไม่เคยได้มานะครับ ดาวจากมากไปหาดาวน้อยไปหามาก อ่า เนี่ย เราก็จะได้อันนี้มานะครับ พอเราได้อันนี้มาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็มาอัปเกรด อ้าว ไม่พอ <laughs> นะฮะอ่ะได้มาแล้ว มันจะมีคะแนนอาหารด้วยนะ เราต้องเราต้องสุ่มที่นี่แหละครับนะส่วนใหญ่จะเป็นอาหารพวกเนี้ยนะฮะพวก lobster พวกกุ้งพวกอะไรเงี้ยเป็นอาหารอาหารใหม่ๆนะครับ เป็นอาหารเฉพาะเลยว่าง่ายๆนะครับ อันนี้มันกุ้งเอ่อสวีนะครับ เป็นกุ้งของถิ่นของจีนเขานะก็เอาเป็นว่าเป็นแนวทางแนะนำให้ทุกคนแล้วกันนะครับ เป็นแนวทางให้ทุกคนแล้วกันว่าเราเราทำได้แบบนี้นะทำได้แบบนี้นะนะฮะมีอะไรคอมเมนต์ไว้ครับ พูดคุยกันเดี๋ยวผมจะตอบทุกคอมเมนต์แล้วกันแต่อาจจะตอบช้าตอบเร็วอันนี้เออมันไม่แจ้งเตือนอ่ะผมเลยไม่รู้ว่าจะต้องยังไงนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ความจริงอยากจะให้ผมเล่นเกมไหนก็ลองโทรมาบอกแล้วลองอบอกก็ได้นะใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมก็จะไปหาข้อมูลมาให้นะครับเอาเป็นว่าร้านหม้อไฟแห่งความสุขวันนี้อัปเดตไว้เท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ